เฮ้ยระวังนะ
เชื่อ
ไอ้สางบอกเจ๊บ่นอย่างกับคนแก่
เจ็บปวด
Impostor ปิดไฟอีกแล้วว่าพี่จูนินอะ
งั้นพี่ไม่ปิดละ
หืม
ปิดไฟแข็งนี่ impostor นี้
งั้นพี่ไม่ปิดละ
ทำไมไม่ทำ quest กันน่ะฮะทำให้ฉันสงสัยทำไมเนี่ยสองคนที่อยู่ตรงเนี้ย
คำว่า เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？
ระวังนะ
เชื่อ
อะไรพี่หนึ่งเดทเหรอ
มึง dead หรือมึงฆ่าคน <laughs> เสียงแม่งเหมือ
<laughs>
<laughs>
น ฮะไอ้ชา เงียบแบบนี้ไม่บอกเว้ย
มีจรรยาบรรณมีจรรยาบรรณไม่บอกนั่นไง น่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใคร
ใครอ่ะ
สีแดงอ่ะใครอ่ะอีจีไงที่เมื่อกี้มันอาชาเนี่ยเฮ้ยแต่ไม่เห็นใครเลยว่ะ
เจนว่าพี่กวีอีกแน่เลยอ่ะ
พี่แก
ไม่เฟิร์นว่ารอบนี้
บัวผ่านเจน
นะ
บัวผ่านเจนเจนไม่ใช่แต่ว่าพี่หนึ่ง
พี่สองกล้อง
ไม่พี่หนึ่งตายตรงไหน
คือ
ใคร report นี่
มันเข้าไปในลึกๆเลยอ่ะมันเข้าไปที่ไอประตูที่มันเป็นฟู่ๆแล้วมันก็ลงไปข้างล่างแล้วก็
อ๋ออ๋อ
เข้าไปยุกยักยุกยักอยู่ข้างในอ่ะ
บัวว่าไม่ใช่เจนนะบัวตัดบัวตัด
เฟิร์น
พี่พี่เอเปล่าพี่เออยู่ไหน
พี่ก็อยู่กันนี่ไงก็พี่ report อีจีนี่ไง
เออเออพี่พี่เอ report ตัวเองหรือเปล่า
พี่เอไม่พี่ไม่ฆ่า
พี่ตั้งแต่พี่เป็น impostor พี่ก็ยังไม่เคย report ศพตัวเอง
หรือไม่ก็คิตตี้เว้ยเงียบ
กิตตี้กิตตี้
น่ากลัว
ไม่เฟิร์นผ่านทุกคนเลยเฟิร์นไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยอะ
ก็นี่ไงซื้อใจอยู่เปล่า
ใคร
ไม่เฟิร์นว่าน่าจะเป็นพี่บัวเออไม่ใช่พี่บัวพี่เจน
ไม่ใช่ละไม่ใช่กูละ
ใช่เราอยู่กับบัว
ไม่ใช่นะไม่ใช่เจน
เฟิร์นโหวตพี่เจน
โหวตเฟิร์น
หรือเออโหวตโฟนเฟิร์นแบบว่า เหมือนจงใจจะ blame เราอ่ะ
พี่โหวตเจนดีกว่า
ไม่บอกว่าเจนไม่ใช่พี่เอ
ผู้ต้องสงสัยมากเลย
เอามึงไปดูแล้วเนี่ย
ฆาตกรจะยังอยู่นะถ้าโหวตเจนอะ รายการเราจะเป็นผีตามฆาตกร
ใครเนี่ยทำไมกูไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีเวน
ไม่เชื่อเราอ่ะเห็นไหมอ่ะ
บัวว่ากิตติเอาจริงนะอยากจะ emergency แล้วเนี่ย
มึงรู้เลยเหรอ
ไม่กูก็แบบ sense sense เอาไง
พี่อย่าเอา sense มาเล่นในเกมนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หนึ่งเนี่ยชอบ
ก็น่าจะใช่นะ
สองดาว
ขอทำ quest ให้เสร็จทำ quest เสร็จปุ๊บฆาตกรจะได้ไม่ลอยนวล
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เร็วรีบทำ quest
อ่ะหรือว่า
เออนั่นน่ะดิ
ตายคนแรกอะแต่พี่หนึ่งเป็นเลยเหรอ
อ๋ออ๋อเออว่ะลืม
อันนี้
เสียงแบบชอบ เอ๊ะตายอ่ะ ตายไกลนะ
น้องๆมาอยู่กับพี่มา
ฆาตกรมันไม่มีท่อไอ้เนี่ยมันหลุมนั่นแหละ
เออเพิ่งรู้ว่ะเอาจริง
เออ
อะไรอ่ะ
งงงมาก
จริงจริงเราไม่บอก
ด่านแบบใช้ท่อพี่เอเป็น impostor หมายด่าน
พี่ยังไม่เป็นเลยใช้ไม่เป็นเลยค่ะไม่อยากจะพูดเลยค่ะ
เร็วๆเหลืออีกนิดเดียวทำทันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าเป็นจุ
แค่เฟิร์น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราไปขอถามนิดนึงมันไปกด report ตรงไหนอะเอ้ยไม่ใช่กด report ไม่มีอะไรที่เนี่ย
พี่มึงจะมึงจะเป็นคีที่ report
พี่เออยู่ห้องนี้ไงใช่ไอพี่พี่พี่หนึ่งอยู่ห้องในตรงออฟฟิศอะแล้วมันมีคำว่า emergency ออฟฟิศแล้วก็มันจะมีคำว่า emergency
อ๋อพี่ออกนอกโลกไปโทษทีโทษทีพี่ออกนอกโลกไปออกนอกโลกไป
เชี่ย
อ้าวเลยไม่รู้เลยอ่ะ
กวีนี่
โอ้ยนี่ได้เป็นกีตาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แล้วพี่จูนิน
เออว่ะ
วงเลยนะ
สามตาติด
เดี๋ยวรอบหน้าพี่เป็นพี่พอ
เฮ้ยทำไมไม่เป็น impostor บ้างวะ